กันครับ ถีบไปครับอืมหวดซ้ายมาครับผมแล้วอุ้ยแข้งซ้ายสูงครับผมเดินเข้าไปต่อยครับนี่ฮะโอ้มาที่มุมครับผมจับมาตีเข่าครับอ่าหลังจากตอนแรกนี่ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันก่อนครับผมมีคน inbox ขอคลิปการแข่งขันระหว่างเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งนะครับผมกับคนไทยมาครับวันนี้แอดมินทีเลยนำเอาคลิปของเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับที่เจอกับฉลามขาวนะครับผมรถบ้านสมเกียรติตังนะฮะอ่าอันนี้เนี่ยเป็นมวยรอบเวเบอร์นะครับอ่ามีการแข่งขันที่ถ้าผู้ชนะก็จะได้แต้มอ่าอย่างมุชนะน็อกอะไรเงี้ยครับผมก็ได้สามคะแนนเนาะแล้วก็มีเงินรางวัลสูงทีเดียวครับผม ห้าแสน บาทนะครับสำหรับผู้ชนะเลิศครับอ่าวันนี้ฮะลองดูกันครับผมว่าไฟท์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับรุ่นใหญ่นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์แบบนี้นะครับ มาแล้วครับผมเต็งหนึ่งฮะเช็ดนวมเช็ดอะไรก่อนนะครับผมป้องกันไม่ให้มีสิ่งสกปรกเวลาเข้าตาอะไรแบบนี้นะครับอ่าต้องเช็ดนวมก่อนนะฮะสับมือชกครับผมต่อยที่อ้อมน้อยนะครับผมสำหรับไฟนี้นะฮะ มาฮะตอนนั้นนี่ยังไม่ได้มาต่อยไทยไฟท์นะครับ ยังไม่ได้มาเป็นจอมน็อกเอาท์ของไทยไฟท์ครับเดินเข้ามาเตะขาครับผมเขี่ยขากันไว้ครับ ก็เป็นมวยรอบนะครับนี่ฮะมวยรอบเวเบอร์ตาตุ๊กแกครั้งที่สี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับเต็งหนึ่งสี่เจ๊ใส่ลุงสีแดงครับฉลามขาวรถบ้านสมเกียรติตังครับผมสีน้ำเงินเตะขวาสูงขึ้นมาครับผมฉลามขาว ต้อง ดูดีๆนะครับผมห้ายกนะฮะก็ต้องต่อยกันคอยเช็คคอย ดูเวลากันให้ดีนะครับคอยบริหารกำลังนะฮะ เดินเข้าหาถีบไปครับ อาจจะยังไม่ดูเดือดนะครับผมเหมือนต่อยกับฝรั่งนะครับเพราะว่าต่อยแบบนี้ฮะคนละรูปแบบกันนะครับตอนต่อยในไทยไฟท์นี่สามยกแล้วก็ต้องรีบบวกรีบน็อกนะครับอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับผมฝีมืออะไรมือพอๆกันครับเตะเจาะยางไปทีนึงครับ แล้วก็รุ่นใหญ่ด้วยนะฮะโดนแต่ละลอกแต่ละดอกนี่มีน็อกมีนับได้หมดนะครับ ถีบสกัดขาไว้ เดินลุกเข้าใส่ทิ่มหมัดไปเจอเขี่ยขามาคืนกันครับ นะฮะยังเป็นอยู่ในระยะของระยะเท้าระยะหมัดอยู่นะครับไม่ไม่เดินเข้ามาใกล้มากนะครับอืมนี่ฮะต่อยไปแล้วเตะเจาะยางพับในมา อาจจะดูขัดขัดจากรูปแบบของเต็งหนึ่งที่เป็นสายลุยนะครับผมในไทยไฟท์แต่นั้นเวลามันบีบนะครับต้องบุกต้องลุยนะครับ อันนี้นี่ต้องบริหารกำลังดีๆครับผมถีบมาฮะ แล้วก็เงินรางวัลก็สูงนะครับผม ห้าแสน สามแสน สองแสนนะครับผมตามลำดับกันลงมานะฮะเดินเข้ามาทิ่มครับเขี่ยขาไว้ฮะ ถีบเจาะยางไปแล้วเจอหัวซ้ายมาต่อยคืนเข้าไปครับผมแล้วอุ้ยแข้งซ้ายสูงคืนไปครับโอ้โหนี่ฮะ ดูเชิงดูระยะนะครับ ความหนักหน่วง จดจดจ้องจ้องนะครับก็กรรมการก็ยังไม่รีบสับชกนะครับเตะมาแล้วก็หืมสายคืนไปเหมือนกันครับสายมาสายคืนนะครับ เพราะว่าก็อาจจะสไตล์แบบนักมวยไทยครับยกหนึ่งอะไรยังไม่เร่งร้อนมากฮะ ส่วนใหญ่ไปเร่งกันยกสามยกสี่นะครับเจาะยางมาอีกทีหนึ่งถีบมาครับ ฝีมือพอๆกันด้วยนะครับผมก็อย่างที่ว่าฮะพลาดไม่ได้นะครับ หวดไปครับผมโอ้ยเจอสูงขึ้นมาครับผมเมื่อกี้เตะขวาหน้าไปครับผมเจอแข้งซ้ายสูงขึ้นมาแต่ว่าก็ยังอยู่นอกระยะกันอยู่ฮะเนี่ยเจอขวาหน้าขึ้นมาเหมือนกัน เป็นระยะที่สี่นะครับผมระยะของเตะนะครับเนี่ยเจาะยางไว้ครับ ไม่ได้เข้าระยะหมัดนะครับระยะที่สามนะครับ ถีบมาฮะ เอาฮะหมดยกที่หนึ่งครับผมมาเรามาดูกันต่อในยกที่สองกันเลยครับ ยกนี้นี่เริ่มเร่งความมันขึ้นมาแล้วนะครับ ยกที่สองครับเดิน ครับโอ้ยหัวซ้ายไปครับผมเจอเจาะยางขึ้นมาแล้วโอ้ยแลกหมัดกันครับจังหวะเมื่อกี้โอ้โหนี่ฮะโอ้ยดูครับเดินเข้าไปต่อยต่อยแต่ว่าเจอแข้งซ้ายสูงมาเจาะขาไปทีนึงเอาครับตอนนี้เริ่มมีอัตราการออกอาวุธนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มายกที่สองเริ่มรู้ระยะเริ่มรู้แรงกันแล้วครับต้องเริ่มทำคะแนนกันครับ ถีบไปครับอืมหวดซ้ายมาครับผมแล้วอุ้ยแข้งซ้ายสูงครับผมเดินเข้าไปต่อยครับนี่ฮะโอ้มาที่มุมครับผมจับมาตีเข่าครับอ่าหลังจากตอนแรกนี่แทบจะไม่มีระยะที่ประชิดตัวกันเท่าไหร่เลยครับตอนนี้นี่โหยออกกันมันแล้วฮะ ดูฮะโอ้โหซ้ายสูงเมื่อกี้น่ากลัวเลยครับผมฉลามขาวครับว่าข้ามหัวของทางเต็งหนึ่งไปฮะ ดูครับกาดนี่ไม่มีตกกันเลยนะครับผมทั้งคู่ฮะตกไม่ได้ครับนี่ฮะอุ้ยหวดซ้ายมาครับอย่างที่บอกนะครับผมรุ่นนี้ร้อยห้าสิบสี่ปอนด์รุนแรงครับอืมแข้งขวาคืนไปยักหน้าเลยฮะมา มาครับ ตอนนี้ เต็งหนึ่งก็หลอครับจดจดจ้องจ้องฮะแต่ว่าเริ่มอย่างที่เห็นนะครับผมนี่ฮะหวดมาครับผมเดินเข้าไปหมัดไปแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับอืมเข้ามาจับกันครับกรรมการเห็นว่าทำอะไรไม่ได้ครับแยกออกมาฮะ โอ้โห แต่ละลูกแต่ละดอกเน้นๆทั้งนั้นนะครับ สเต็ปสไตล์คล้ายๆกันนะครับ ซ้ายเหมือนกันด้วยนะฮะ มวยซ้ายทั้งคู่นะครับ อืมหวดขวามาครับผมเดินเข้าไปครับนี่ฮะโอ้ยจังหวะทิ่มครับผมแล้วก็กระโดดกระแทกครับผมเต็มหน้าเลยฮะโอ้ล่วงลงไปน็อกเลยนะครับอย่างที่บอกครับผมเนี่ยฮะรุ่นนี้นะครับผมน็อกเอาท์เนี่ยมันโดนพลังหมัดกันเข้าไปทีเดียวครับผมล่วงหลับเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงครับผมจังหวะเมื่อกี้ฮะโอ้เต็งหนึ่งสุดยอดครับผมนี่ฮะจังหวะที่เตะมานะครับผมนี่ครับปัดออกไปได้ครับแล้วก็ ขอคืนครับผมกระโดดพุ่งเข้าไปขวาแล้วนี่ฮะโอ้ซ้ายครับผมคือทางฉลามขาวพยายามจะดักด้วยศอกนะครับผมแต่ว่าไม่ทันนะครับผมโดนหมัดซ้ายเข้าไปเต็มๆครับนี่ฮะเตะมาก่อนนะครับโอ้เหมือนกระโดดต่อยเลยนะครับผมนี่ฮะจังหวะสืบเข้าไปครับหมัดขวาแล้วนี่ฮะโอ้โหขานี่ลอยขึ้นมาเลยนะครับผมขาซ้ายของทางเต็งหนึ่งครับโอ้ทิ้งน้ำหนักไปเต็มที่ครับผมโอ้โหฉลามขาวโดนหมัดนี้เข้าไปเรียบร้อยครับผมนี่ฮะจอมน็อกเอาท์ของไทยไฟท์ครับผมก่อนที่จะขึ้นไทยไฟท์ก็โชว์ฝีมือไปแล้วนี่ฮะอู้พยายามที่จะใช้ศอกปัดนะครับผมแต่ว่าไม่ทันฮะเจอหมัดซ้ายโดนเข้าไปเต็มๆโอ้โหเต็งหนึ่งครับผมสุดยอดครับแล้วก็ชกกันอีกหนึ่ง สอง สามนะครับผมไปมีชกอีกสามท่านนะครับแล้วก็ชนะเอ่อได้มวยรอบของเวเบอร์ไปนะครับผมโอ้ก็สุดยอดมากนะครับผม เค โอ ทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากชมอีกนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่นะครับและแอดมินทีเนี่ยจะพยายามหาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกครั้งนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ